ผมคุณพ่อศรายุธ กรสุภาพนะครับชื่อเล่นพ่อเทพนะครับตอนนี้ก็เป็นอธิการบัณเณรของคณะเยสุอิตที่เชียงรายนะครับและในเวลาเดียวกันก็เป็นเหรัญญิกของมูลนิธิเยสุอิตเพื่อการศึกษาที่เชียงรายเช่นเดียวกันแล้วก็สอนภาษาอังกฤษ เมื่อก่อนเนี่ยผมมีความฝันเดียวก็คือเป็นชาวนานะครับทำไมผมอยากจะเป็นชาวนาจริงๆอ่ะ ผมเติบโตในครอบครัวของชาวนาและผมชื่นชอบในการทำงานแบบคนธรรมดาเป็นชาวนาที่ไม่ต้องมีความท้าทายอะไรมากนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมาตลอดมาและหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสทำแล้วแต่ณตอนนี้ผมก็ยังชื่นชอบในการทำนาหรือว่าเช่นทำสวนหรือว่าอะไรพวกนี้อยู่ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขแม้แต่ตอนที่เป็นนักบวชเป็นเยสุอิตแล้ว เมื่อก่อนมีคุณพ่อเบธรามคนหนึ่งนะครับที่มาจากหมู่บ้านเดียวกันก็คือคุณพ่อจิรพัฒน์ทีนี้เขาก็มีใบสมัครค่ายกระแสเรียกของคณะเยสุอิตผมก็ได้ตัดสินใจไปสมัครเข้าคณะเยสุอิตผ่านค่ายกระแสเรียกนั้นสุดท้ายก็ได้รับเข้ามาเป็นผู้สมัครของคณะเยสุอิต ก็คือหลังจากที่ผมมีโอกาสได้เข้าบันเนตผมก็รู้สึกชื่นชอบในคณะเยสุอิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ได้รู้จักกับบรรดาคุณพ่อมิชชันนารีหลายๆองค์ที่เป็นแบบฉบับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมใช้ชีวิตเหมือนกับพวกเขาแล้วก็นั่นคือเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยู่ในการอบรมของคณะเยสุอิตไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาเป็นสมาชิกของคณะเยสุอิตมาประมาณสิบห้าปีนะครับก็คือเริ่มจากนวกสถานสองปีแล้วก็ไปเรียนปรัชญาสี่ปีจากนั้นก็ฝึกงานประมาณสองปีแล้วก็ไปเรียนเทวะอีกประมาณสี่ปีจากนั้นก็บวชเป็นพระสงฆ์มาได้ประมาณสามปีแล้วครับ ประสบการณ์ที่ชื่นชอบมากที่สุดในคณะเยสุอิตนะครับประมาณสิบห้าปีมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมเรียนปรัชญาแล้วก็ช่วงเวลาที่เรียนเทวะเพราะว่าช่วงเวลาที่เรียนเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆซึ่งเรามีกิจกรรมด้วยกันเยอะเช่นการเล่นกีฬาการออกกำลังกายแล้วก็การทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ยมีเยอะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นคนหนุ่มคนหนึ่งตอนนั้นก็จะชื่นชอบการใช้ชีวิตด้วยกันหรือว่าการอยู่ในชีวิตกลุ่มบุคคลกับเพื่อนๆ ในการใช้ชีวิตเป็นนักบวชหรือว่าใช้ชีวิตในฐานะที่เป็นเยสุอิตนะครับบางครั้งก็มีช่วงเวลาที่เรารู้สึกหวั่นไหวที่ทำให้เรามีคำถามเกี่ยวกับกระแสเรียกการเป็นนักบวชของเรายกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราจะต้องทำหน้าที่ในการเรียนจริงๆแล้วก็การเรียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมของเราแต่เมื่อเรามีความท้าทายในเรื่องของการเรียนเยอะเกินไปยกตัวอย่างเช่นตอนที่ไปเรียนปรัชญาที่อินโดนีเซียผมจะต้องเรียนภาษาอินโดนีเซียก่อนที่จะเรียนปรัชญาซึ่งเราก็มีเวลาช่วงเวลาสั้นๆซึ่งมันก็ท้าทายมากบางครั้งเมื่อเราเหนื่อยเกินไปหรือว่า เราก็สามารถท้อแล้วก็เมื่อเราท้อเราก็จะเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับกระแสเรียกของเราแล้วก็นอกจากนั้นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้มีคำถามเกี่ยวกับกระแสเรียกก็คือน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เจอกับผู้คนที่มีครอบครัวยกตัวอย่างเช่นครอบครัวของเพื่อนที่ดูเหมือนจะอบอุ่นมากอยู่เป็นครอบครัวมีลูกมีภรรยาอย่างนี้บางครั้งแล้วก็มีความคิดเอ๊ะมันน่าจะมีชีวิตที่น่าสนใจเหมือนกันซึ่งบางครั้งก็เป็นคำถามให้กับกระแสเรียกของเราเช่นเดียวกัน เยสุอิตเป็นนักบวชในพระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกแล้วก็เป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูเจ้าผ่านทางชีวิตนักบวชที่เรียกว่าคณะเยสุอิตแล้วก็ใช้ชีวิตรับใช้พระเจ้าโดยการทำงานเพื่อผู้อื่นแล้วก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับทุกๆคน ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชายนะครับที่สนใจที่จะเข้าคณะเยสุอิตหรือว่าเข้ามาสัมผัสการอบรมของคณะเยสุอิตสามารถจะติดต่ออย่างแรกก็คือเยสุอิตทุกคนนะครับที่บ้านเซเวียแล้วก็ที่ศูนย์เจริญแล้วก็ที่ศูนย์เซเวียเชียงรายนะครับและในเวลาเดียวกันก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลจากอาจจะเจ้าอาวาสหรือว่าคนที่รู้จักกับคณะเยสุอิตนะครับ